สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศีโดยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาในเรื่องของความรัก ประจำเดือนมีนาคม 2564 ของชาวราศีกันย์ ชาวธาตุดินที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมมาดูกันนะคะว่าในเดือนมีนาคม ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งการดูดวงความรักของช่อง Kanda Payakorn เนี่ยจะเป็นการดูดวงแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ดีหรือไม่ดีอย่างไรก็อย่าไปคิดมากนะคะ ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการปฏิบัติจะดีกว่า ถ้าตรงแล้วดีก็เก็บเอาไว้เป็นพลังบวกกับตัวเรา แต่ถ้าไม่ตรงแล้วก็ไม่ดีด้วยก็อย่าไปคิดมาก อย่าไปซีเรียส ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางจะดีกว่านะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ Judgment ค่ะ The Empress นะคะ 3 ถ้วย 10 ถ้วย 5 ไม้เท้านะคะ ราชินีถือไม้เท้า Temperance อัศวินถือดาบ 3 ไม้เท้า แล้วก็ 9 เหรียญนะคะ มาเริ่มกันที่คนที่มีคู่นะคะ มีแฟน มีคนคบ หรืออาจจะแต่งงานแล้วด้วยก็ได้นะคะ จากที่เปิดไพ่อะค่ะ คุณจะกำลังได้รับข่าวดีนะคะ ไพ่ Judgment ข่าวดีที่รอคอยนะคะ ถ้าคุณแต่งงานแล้วเนี่ย คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการมีทายาท มีลูก เอาไว้เชยชมนะคะ แต่ถ้าใครที่มีแฟนนะคะ คบกับแฟนได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย อาจจะมีการขอแต่งงาน หรืออาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้แฟนของคุณน่ะค่อนข้างที่จะเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษ อยากจะเติมเต็มคุณเป็นพิเศษเลยนะ อะไรที่เคยสัญญาอะไรไว้อะที่เขารับปากจะทำให้คุณน่ะในเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้รับคำสัญญานั้นนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีที่คุณรอคอย ถ้าคุณกำลังรอคอยมันอยู่นะคะ มันก็จะเกิดขึ้นจริงอย่างที่คุณน่ะรอคอยนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณน่ะมีความสุขนะคะ ชีวิตครอบครัว ชีวิตคู่ค่อนข้างมีความสุขมากๆ ในเดือนนี้ไม่ว่าจะทำอะไร หรือว่า มีปัญหาอะไรเนี่ย ถ้าเราอยากจะบอกอยากจะอธิบายอะไรเนี่ย คนรักของคุณก็พร้อมที่จะรับฟังในทุกๆเรื่อง พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ อยากได้อะไรขอให้บอกนะคะ เขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณในทุกๆเรื่องนะคะ ส่วนบางคนนะคะที่กำลังอาจจะคุยอยู่กับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับคนที่อยู่ไกลนะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนมากขึ้น ความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่มันเริ่มก่อตัวมาเนี่ยมันจะพัฒนาไปได้แบบยาวๆเลยนะคะ อาจจะมีการขอเป็นแฟน หรืออาจจะมีการขอแต่งงานเกิดขึ้น มีการพูดถึงการวางแผนอนาคตร่วมกันด้วย ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าคุณแต่งงานแล้วเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะมีลูกมีบุตรนะคะ ก็ยินดีด้วย เกณฑ์ความสมหวังในเรื่องนี้ค่อนข้างสูงนะคะ อีกทางนะคะในเดือนนี้คู่รักก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางด้วยกันด้วยนะคะ อาจจะเดินทางไปเที่ยวไปกินข้าว หรือเขาอาจจะพาเราไปหาครอบครัวเขา แนะนำครอบครัวให้รู้จักเราก็เป็นไปได้สูง ส่วนคนที่อยู่ด้วยหรือผ่านการแต่งงานมาแล้วจะมีการพูดคุยนะคะ มีการพูดคุยถึงเรื่องการสร้างอนาคตร่วมกัน เริ่มมองหาความมั่นคงให้กันและกันมากขึ้น เริ่มคิดที่จะเก็บเงินนะคะ อยากสร้างชีวิตที่ดีร่วมกัน ช่วงนี้ไม่มีอะไรเลยที่เขาจะทำให้คุณผิดหวังนะคะ ก็สบายใจได้ แต่อาจจะเตือนอย่างหนึ่งนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ก็จะขึ้นมาเตือน ก็ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง ความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันนะคะ รวมถึงความใจร้อนของคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ ก็ช่วยๆห้ามกันบ้างก็ดีนะ อีกทั้งคนรักของคุณช่วงนี้ ค่อนข้างเปิดใจนะ คุณมีปัญหาอะไรเนี่ยก็บอกเขาได้นะคะ ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรเนี่ยเขาพร้อมที่จะรับฟัง แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาให้มันจบไป ดีกว่าเก็บเอาไว้ให้ปัญหามันใหญ่กว่าเดิมนะคะ มาร่วมกันแก้ปัญหาด้วยกันน่ะจะดีกว่า ช่วงนี้ชีวิตคู่ของชาวราศีกันย์ค่อนข้างแฮปปี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ แต่ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะมีแบบน้อยอกน้อยใจกันบ้าง คนรักบางทีพูดอะไรไปอย่างเงี้ย คุณอาจจะน้อยใจนะคะ บางทีก็งอนกันนะคะ ไม่คุยกัน จนถึงขั้นแบบขู่ว่าจะเลิกบ้างจะไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือสุดท้ายแล้วอะถ้าทะเลาะกันยังไงกันเนี่ย เขาก็ง้อคุณเหมือนเดิมนะ แต่ยังไงซะขอเตือนอย่างหนึ่งว่าให้ชาวราศีกันน่ะงดการเอาแต่ใจตัวเองบ้างนะคะ พยายามอย่าเอาแต่ใจตัวเองบ่อยอะเพราะว่าถ้าเขาโกรธอะเขาอาจจะไม่ง้อคุณนะ แล้วจะมาเสียใจทีหลังอะไม่ดีนะคะ มาถึงคนโสดของชาวราศีกันย์กันบ้างนะคะ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้ในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ แต่คุณก็ไม่คิดจะลงเอยกับใครนะคะ อาจจะด้วยคุณเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์เก่าๆมาหรือเปล่า คุณยังผิดหวังกับรักเก่าๆอยู่นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครในตอนนี้ มันก็มีนะคนที่เข้ามาหาคุณมาคุยมาจีบคุณนะแต่คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับเขาสักทีเดียวนะ ความรักของคุณช่วงนี้ในเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ อาจจะเป็นรักที่มาจากสังคมออนไลน์ รักจากคนที่อยู่ไกลกันหรือคนที่ไม่อยู่ด้วยกันนะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่จะกลับมาวนเวียนมาหาคุณมาขอเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้คุณไม่อยากจะไปโฟกัสกับใคร ไม่อยากจะโฟกัสในเรื่องของความรัก คุณอยากจะโฟกัสกับตัวเอง อยากจะโฟกัสในเรื่องของงาน คุณยังมีความสุขกับงานอยู่นะคะ ราชินีถือไม้เท้า คุณกำลังรู้สึกอยากทำงานน่ะ อยากสร้างอนาคต คุณกำลังมีหน้าที่การงานที่ดีเนี่ยตอนนี้ คุณอยากมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของงานมากกว่านะคะ ในเรื่องการเงินคุณก็โดดเด่นนะเนี่ยการงานคุณกำลังมองหาอนาคตที่ดีสำหรับคุณตอนนี้ จนคุณไม่ได้มองในเรื่องของการมีความรักในตอนนี้ คุณยังมีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับเพื่อนฝูง มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีความสุขกับการเดินทางการท่องเที่ยว แล้วก็มันยังมีเรื่องที่แบบคุณจะต้องจัดการช่วงนี้อีกเยอะแยะมากมาย ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครในตอนนี้นะคะ ยังรู้สึกมีความสุขมากๆกับความเป็นโสด ยังไม่อยากมีแฟน ยังไม่อยากสละโสดอะไรตอนนี้นะ อยากจะแบบเป็นคนเจ้าชู้ไปก่อนนะคะ อยากให้คนเข้าหาคุณเยอะๆ ประมาณว่าโสดนะ โสดแต่แบบมีคนคุยอ่ะ อีกทั้งเรื่องงานของคุณก็ค่อนข้างโดดเด่น คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีเงินเดือนเพิ่มนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่ก็กำลังไปได้สวยนะ เหมือนทุกๆอย่างมันดูลงตัว คุณจะมีความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ย แต่เรื่องความรักคุณยังไม่อยากยุ่งตอนเนี้ย คุณไม่อยากเปิดรับใครเข้ามาตอนนี้นะคะ คนที่เข้ามามันก็มีทั้งอายุมากกว่า อายุน้อยกว่า หรือเพื่อนแนะนำมา คือเข้ามาเต็มไปหมดอ่ะ บอกเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์ค่อนข้างมีเสน่ห์ แต่อย่างที่บอกไปอ่ะ คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครตอนนี้ ยังไม่พร้อมที่จะมีปัญหาในเรื่องของหัวใจ ปัญหาเกี่ยวกับความเป็นอยู่ณปัจจุบัน คุณไม่อยากจะสนใจใครเลย อยากจะมุ่งมั่นในการทำงาน มุ่งมั่นในการหาเงินก่อนดีกว่านะคะ การงานการเงินช่วงนี้คุณโดดเด่น คุณจึงปิดกั้นความรู้สึก ปิดกั้นการติดต่อสื่อสารกับคนที่เข้ามา เหมือนคุณหวงแหนความเป็นโสดอ่ะเป็นช่วงที่คุณโดดเด่นในทุกๆเรื่องยกเว้นเรื่องความรักนะที่คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับใครนะคะเป็นช่วงที่คุณดึงดูดเพศตรงข้ามเข้าหาคุณน่ะ คุณเองก็มีความสุขดีนะมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นณปัจจุบันนี้นะคะเหงาไหมมันก็ไม่เหงาหรอกเพราะว่าคุณมีอย่างอื่นทำตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้ามีความรักเข้ามาคุณก็ต้องเครียดอ่ะ คุณไม่อยากจะเครียดไม่อยากจะเสียใจรู้สึกเหนื่อยคือพอมาอยู่ในจุดที่ มีความเป็นโสดจริงๆมีคนเข้าหาเยอะๆเนี่ยมันมีความสุขมากๆคุณก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจที่จะเลือกคนเข้ามาในชีวิตด้วยแหละแล้วคุณก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจด้วยตอนนี้ชาวราศีกันนะคะขอโฟกัสที่ความสำเร็จของตัวเองดีกว่าก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นดวงชะตาความรักของชาวราศีกันประจำเดือนมีนาคมนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาในเรื่องของความรักประจำเดือนสุดท้ายนี้ขอให้ชาวราศีกันมีความสุขสมหวังได้พบรักแท้ที่รอคอยสักทีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ